สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ติดตามชมช่องสุทธิวัฒน์นะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้อง พาพ่อพาแม่ มาเบิง ควายหน้าคอกครับ เป็นบรรยากาศบ้านๆ บ้านนอกบ้านนาเฮาครับนะครับ อยู่ บ้านโคกกองครับนี่ครับ อำเภอสำโรงครับ จังหวัดอุบลเฮาครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาครับ เลี้ยงแบบบ้านๆครับเป็น ควายแม่ลูก บ้านๆครับ เป็นควายแม่อ่อนครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับเป็นกำลังใจให้ท่านที่เขารับชมแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ควายงามๆเลยครับ ไปเลยครับ เป็นบรรยากาศบ้านๆนะครับเนาะนี่ครับ ควายกินหญ้าแล้วกำลังพักเที่ยงกำลัง เขี่ยวเอื้องกำลังสินอนนะครับเดี๋ยว เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะนี่ครับ ควายแม่ลูกงามๆครับนี่ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆเฮาอยู่ทงไฮ่ทงนา <laughs> นี่ครับ เปิดราคาควายแม่ลูกนะครับเนาะแม่ แม่ลูกนี่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่ เปิดราคาไป แปดสิบห้าครับเด้อหรือว่าแปดหมื่นห้านี่เป็นราคาห้องไว้นะครับเด้อต่อรองได้ นี่ครับเป็นควายแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเนาะ ลูกตัวแม่เพิ่นนี่ประมาณหกเดือนนะครับเด้อนี่ครับ อันนี้แม่เพิ่นกำลังเขี่ยวเอื้องอยู่ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับนี่ครับ แม่กำลังเขี่ยวเอื้องลูกก็กำลังนอนเล่นอยู่ครับนี่ครับลูกประมาณหกเดือน ในท้องนี่ผสมไอ้ของกรมปศุสัตว์ไว้นะครับเนาะ ในท้องนี่สมของกรมปศุสัตว์ไว้ได้ประมาณเดือนกว่าครับ ประมาณเนาะ ได้ประมาณเดือนกว่าแต่ว่าก็บ่มีแสดงอาการเป็นสัตว์ขึ้นอีกเนาะ นี่ครับยังบ่มีแสดงอาการเป็นสัตว์ขึ้นอีกเนาะเนาะก็ ก็ยังบ่แน่ใจว่าติดบ่แต่ว่าก็ยังบ่มีอาการขึ้นเนาะครับเนาะ ก็เป็นไปได้ว่าสิติดเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นควายแม่ลูก ลูกตัวที่สามครับหรือตัวที่สี่ตัวยืนอยู่นี่ ตัวที่สี่ นี่ครับลูกตัวนอนอยู่นี่เป็นลูกตัวที่สี่นะครับเด้อนี่ครับ เป็นควายตัวแม่ หกเดือนในท้องประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองแล้วล่ะเดือนกว่าๆความสูงแม่ก็สิประมาณร้อยสามสิบอยู่ครับนี่ครับ ความสูงแม่อันนี้เป็น เป็นด้านหน้านะครับเด้อ ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับเนาะ นี่ครับ เอาหัวผิดนะครับเด้อ ความสูงแม่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะครับได้เบิ่นด้านด้านข้างอย่างน้อยหนึ่งนี่ครับ ช่วงลำโตช่วง เต่านุ่มขาแข็งเพิ่นนะครับนี่นี่ครับ นี่ครับลักษณะดีครับเนื้อหนังดี เต่านมสีเต่างามนี่ครับ คอขา ดี นี่ครับเล็บงาม นี่ครับเอา <laughs> ใต้ต้นมะม่วงพอดีนะครับฝั่งนั้นก็เป็นสระน้ำเลี้ยงแบบธรรมชาติเลย นะครับ เดี๋ยวจังไปถามเจ้าของเพิ่น เบอร์โทร <laughs> แป๊บนึงครับเด้อ นี่ครับลุยให้ลุยหน้าเลยวันนี้เฮา นี่ครับ อันนั้นลักษณะแม่เพิ่นนะครับเด้อแต่ว่าก็สิมืดแน่ใต้ต้นบักม่วงเฮา นี่ครับ ฝนตกแน่ก็เลย พื้นเละแน่ ออกเหมือนๆแน่เนาะนี่ครับแป๊บนึงครับเด้อนี่ครับ หน้าตาแม่ หน้าเด็กหน่อยแม่แม่นี่ครับหน้าตาลูกเพิ่น ลูกประมาณหกเดือนเป็นตัวแม่ก็งามอยู่ครับนะครับลักษณะลูกเพิ่น ผสมพอบ้านๆไว้ครับเด้อพอบ้าน นะครับหน้าตาลูก หน้าตาแม่ ลูกเป็นลูกบ้าน แต่ว่าในท้องนี่เป็นกรมปศุสัตว์ครับเด้อนี่ครับหน้าตาลูกเพิ่น เอารอบทิศทางไว้จังหน่อย นี่ครับ หน้าตาขาแข็ง <laughs> หน้าตาแม่กับลูกลูกก็งามครับตัวแม่ ขาแข็งดีลูกก็ได้งาม นี่ครับลักษณะแม่ลูก ใจเย็นๆนี่หนูไม่เคยออกกล่องบ่ <laughs> นี่ครับ แม่ลูกสวยๆ นี่ครับ ด้านข้างนี่ครับเป็น ทุ่งนาแต่ว่า น้ำมาสากันยาก็เกิดหลายนะครับ <laughs> เอาฝนกับห้องก็มาได้มือหนึ่ง ด้านนั้นเป็นน้องสะไว้ให้ควายลงนอน เลี้ยงแบบบ้านๆเลยเอาเดี๋ยวไปถามเบอร์โทรกันนะครับ ใจเย็นหนูใจเย็นขาแข็งดีครับเครื่องก็ดี ให้ทองก็เดือนกว่า ของกรมปศุสัตว์ เปิดราคาไปแปดหมื่นห้าพันต่อรองได้นะครับเด้อนี่ครับ แปดหมื่นห้าพันบาทนี่ครับเอาไปเบิ่ง หางก็ดีครับประมาณนี้หาง อ๋ออันนี้เป็นนิด เอานี่ครับตัวนี้ก็ ผ่านไปเดี๋ยวไปถามเจ้าของมันเบิ่งครับนี่ครับแป๊บนะครับ เอาเนี่ย เอา แม่บอกเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าสี่สี่
ห้าสี่สี่
เจ็ดแปดสี่สาม
เจ็ดแปดสี่สาม แม่ออนครับเนาะ
แม่น
นะครับ ที่นี่คือบ้านยังครับนี่
บ้านโคกก
โคกองบ่
แม่น โคกกบก
โคกกกบก <laughs> ตำบลโคกอง เอาตำบลเลยอำเภอสำโรงเฮาเนาะแม่เนาะ จังหวัดอุบล
แม่น
นี่ครับ เบอร์โทรเอ่อโทรหาแม่ได้โดยตรงครับเนาะนี่ครับเบอร์นี้มีเบอร์เดียวบ่ครับนี่หรือแจ็คเบอร์
มีสองเบอร์
เอาบอกอีกเบอร์เลยก็ได้ครับ กันเลื่อน
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
สามห้าสามศูนย์
สามห้าสามศูนย์
โทรได้สองเบอร์
โทรได้สองเบอร์นะครับเนาะติดเบอร์ได้ก็มีสองซิมบ่เบอร์นี่
แม่น
อ๋อเป็นเครื่องมีสองซิมนะครับเด้อนี่ครับ ครับเป็นบรรยากาศ <laughs> เครื่องนี่มีสองซิม โทรสอบถามต่อรองกันได้โดยตรงนะครับเนาะ เอานี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง อีกโคมหนึ่งนะครับเนาะงามๆตัวนั้นบ่ได้เปิดราคา
ยัง
แต่ว่าทายโชว์ซื้อครับเด้อ <laughs> นี่ครับทายให้น้ำลายเฮ้ยซื้อเอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ <laughs> ครับเอานี่ครับย่างไปเบิ่ง อีกโคมหนึ่งครับนี่ครับลูกแม่ลูกอีกโคมหนึ่ง ตัวนี้ก็ลูกตัวแม่แบบนี้หรือตัวผู้
ตัวแม่
อ๋อลูกแม่คือกันนี่ครับ ตัวนี้เป็นลูกของแม่สาวครับเด้อนี่ครับได้เป็นได้จักเดือนครับนี่จักเดือนหรอ
บ่ทันพอเดือนนี่ได้ซาวมื้อ
อ๋อได้ประมาณสามมื้อนี่ครับเบิ่งลูกเพิ่นครับ ตัวนี้ก็เป็นผสมพ่อบ้านนะครับเนาะ
แม่น
นี่ครับ โอ้ เบิ่งถนนครับเลื่อน <laughs> ถนนเลื่อนนะครับ ไปเบิ่งเอ่อ ตัวพิเศษแต่ว่าตัวนี้ ยังบ่เปิดราคาครับนี่ครับไปเบิ่งให้ ให้หายคือถอดกันนะครับตัวงามๆตัวนี้ยังบ่เปิดราคาครับนี่ครับ ตัวนี้ยังไม่เปิดราคาเป็นลูกแรกงามๆครับ แม่สาวลูกแรก <laughs> แม่ลูกอ่อนเขาก็ได้เศร้ามือนี่ครับ หน้าตาแม่เพิ่นนะครับเด้อนี่ครับ ตากะ แต้มอยู่นิดหน่อยครับแก้มกะ บ่ปานใดครับอ่องข้อก็ดีครับเนี่ยขาแข็งงามขาแข็งใหญ่ตัวนี้ เป็นแม่สาวท้องแรกลูกแรก นะครับ ลูกได้เศร้ามือนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหวยครับนี่ครับหวย หน้าตาลูกหน้าตาแม่ <laughs> นี่ครับ แม่นี่ก็จะสูงประมาณ หวยสูสีร้อยสี่สิบอยู่นะครับเด้อนี่ครับ ก็ ใหญ่อยู่ครับนี่ขาแข็งเบิ่งขาแข็ง ขาแข็งใหญ่ ลูกแรกลูกแรกลูกเศร้ามือครับตัวนี้นะครับลักษณะแม่เพิ่น เสียดายเพิ่นยังบ่เปิดราคาเนาะตัวนี้ โคมนี่งามๆเลยแม่ไม่มีตำหนิเลยโอ้ยหางเป็นผัวเลย นี่ครับ นี่ครับหน้าตาแม่ งามๆเลยเฮ้ย เอา แป๊บนึงครับเดี๋ยวเบิ่งอีกด้านหนึ่ง หน้าตาแม่เพิ่นงามๆ นี่ครับ ด้านนี้ เต้านมก็งามนะครับเด้อเต้านมงาม นี่ครับ ลำโตช่วงดีครับ นี่ครับ ลำโตช่วงโอ้ออกแดดแล้ว แม่ลูกงามๆนี่ครับ ลักษณะเพิ่นโอ้ หน้าตาดี ขาแข็งเล็บก็งามมาสิเบิ่งถ่ายจักหน่อยแต่ว่าหางเป็นผัวเลย นี่ครับ มายิ้ม หืม <laughs> อาปากใส่กล่อง นี่ครับ แม่นี้สวยๆครับนี่ครับ เอาท่านใดที่สนใจก็ โทรหาคุณแม่ออนได้โดยตรงนะครับเด้อนี่ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ ท่านที่ติดตามใหม่นะครับเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ควายแม่ลูกงามๆก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมื้อนี้ครับ ครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณครับนะครับ